ชาที่แบบดูยากไปแล้วฝึกงานเสร็จปุ๊บก็เขาก็ทาบทามเป็นพนักงานประจ
วันนี้เรามาเจอ ศิษย์เก่าของเรานะคะรุ่นพี่ พี่แม็กแนะนำตัวหน่อย
ำครับสวัสดีครับชื่อแม็กนะครับเนติพงษ์กันเจียก การจัดการวัฒนธรรม PM รุ่น 11 นะครับ
ค่ะรุ่น 11 นี้เข้ารหัสอะไรคะ
57ครับ
ตอนนี้จบไปกี่ปีแล้ว
จบเมื่อปี61ตอนนี้ก็2 ปีแล้วเข้าปีที่ 3
สองปี ก็ยังพอจำได้เนาะว่าตอน
พอจำได้
เรียนมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้าง
จำไม่แม่นเลย
ค่ะเอ๊ะก่อนที่จะมาเรียนการจัดการทางวัฒนธรรมแม็ก เรียนมาจากโรงเรียนอะไรคะจบม.6 จากตรงไหนคะ
มปลายใช่ไหมแม็กจบจากราชบุรีการนุเคราะห์ที่จังหวัดราชบุรี
ใช่ใช่ ค่ะ
เป็นแผนกศิลป์ภาษาแต่ว่าเราจะเรียนเน้นเข้มข้นในเรื่องของภาษาไทย
อืม
เป็นแบบเด็ก gifted ภาษาไทยโดยเฉพาะเลยใช่ทีนี้ก็ตอนแรกอะอยากจะลอง
อ๋อ ค่ะ
admission เข้ามหาลัยอื่นแต่ว่าเอ้ยมันมาสะดุดตากับสาขาวิชานี้ก็คือการจัดการทางวัฒนธรรมแล้วไม่เคยได้ยินเป็นยังไงก็มาอ่านหลักสูตรเล่นๆก่อนก็บอกเออน่าสนใจ
อ๋อ อืม อ๋อ
ก็เลยแบบลองสอบเข้ามาดูปรากฏว่าติดรับตรงรอบที่สอง
อ๋อรอบที่สอง
ก็เลยตัดสินใจเรียนที่นี่เลยครับ
แล้วพอมาช่วงเรียนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนเรียนก็คิดว่าดีนะตรงกับที่คิดไว้ เหมือนกันแต่มันจะมีแบบว่า บางวิชาที่แบบดูยากไปเราก็ไม่ถนัดกับตัวเรา
เอา อย่างเช่นอะไรคะ
ก็จะเป็นถ้าสมัยเรียนก็จะเป็นวิชาคิดที่เกี่ยวกับภาษา
อ๋อ
ที่แบบตอนนั้นแบบเป็นเด็กนะอาจารย์
คุยภาษาหมายถึงภาษาอังกฤษ
มันยัง ใช่ ใช่ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษพวกเนี้ยเราไม่ค่อยถนัดแล้วเราก็จะดึงมาใช้กับที่เราแบบถนัดยังไงอันนี้ยากแต่พอมันจบมาปุ๊บเออภาษาอังกฤษใช้เยอะมาก
อ๋อ ค่ะ
มันต้องใช้เยอะนะอาจารย์มันก็คิดเสียดายว่าจริงๆถ้าเราตั้งใจเรียนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันน่าจะดีกว่า
ค่ะแล้ววิชาที่เราไปได้ใช้ประโยชน์ตอนเราเรียนเอ้ยตอนเราทำงานเนาะตอนเราทำงานจริงๆนี่ อะไรที่ไปประยุกต์ใช้แนวแนวไหนอะ
เกี่ยวกับการจัดการ
อืม
การจัดการนิทรรศการการจัดการเทศกาลอะไรพวกเนี้ยคือองค์ความรู้จากตรงเนี้ยเราเอามาใช้กับการทำงานเราจริงๆได้เลยนะครับอาจารย์เพราะว่าในกระบวนการทำงานจริงอ่ะ เราไปทำงานจริงแล้วเราบอกว่าเออสมมติเราจัดงานเทศกาลขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
กระบวนการทำงานเราต้องเริ่มตั้งแต่อะไรบ้าง
อืม
แผนเราจะเป็นยังไง concept เราเป็นอะไร ขั้นตอนในการทำงานเราต้องติดต่อประสานงานกันบ้างคือที่เราเรียนมามันดึงมาใช้ได้หมดเลยครับอาจารย์
ค่ะ
เราก็ต้องใช้ทักษะแบบว่าหลายอย่าง เรื่องของการคุยพูดคุยอะใช้เยอะ
แล้วตอนเรียน
ครับ
มีการ ได้ฝึกปฏิบัติอะไรพวกนี้บ้างไหมมีกิจกรรมอะไรบ้าง
มีจริงก็พวกรายวิชาการสัมมนาอะไรพวกเนี้ยเราก็พยายามทำขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับจริงมากที่สุด
แล้วช่วงเวลาในที่อยู่ที่ในมหาวิทยาลัยมีกิจกรรมอย่างอื่นไหมคะช่วงเป็นนักศึกษาเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง
อ๋อก็บางทีก็มาช่วยงานสำนักศิลป์บ้างอะไรบ้างเวลาเขามีงานเทศกาลนิทรรศการอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราได้องค์ความรู้เยอะมากแบบว่าดูลักษณะการทำงานเขาทำยังไงเก็บมาใช้กับของเราต่อ
ก็ถือว่าในระหว่างเรียนก็ได้ฝึกประสบการณ์ไปด้วย
มาช่วยงาน
ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นช่วงที่เป็นงาน Night at the Museum แล้วก็
ใช่ครับงาน Night at Museum
แล้วไปฝึกงานที่ไหนนะคะ
ตอนฝึกงานแม็กมาฝึกงานที่พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้
ค่ะ
ครับพอฝึกงานจบปุ๊บก็เขาก็ให้อยู่มันอยู่พนักงานประจำต่อเลยทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะไปฝึกกี่คนนะคะตอนนั้น
ไปคนเดียว
แล้วทำไมถึงเลือกที่นั่น
เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่แม็กจะมาฝึกงานครับแม็กมาทำพาร์ทไทม์
ค่ะ
คือเป็นเด็กช่วยงานพาร์ทไทม์ก่อนเสาร์อาทิตย์วันหยุดเวลางานเทศกาลแล้ววันนี้เขาจัดงานครับเรามาเป็นเด็กพาร์ทไทม์ช่วยเวิร์กช็อปจากเด็กช่วยเวิร์กช็อปมาเป็น
อ๋อ อืม
ผู้ช่วยบรรยายนิทรรศการแบบ
ค่ะ
ห้องสองห้องก่อนนั้นเขาคงเล็งเห็นแล้วเราชอบแล้วก็ทำได้ดีอะอาจารย์ก็เลยแบบว่าเอออยู่บรรยายหมดเลยได้
อืม
จากที่เด็กฝึกงานเสาร์อาทิตย์ช่วยงานเสาร์อาทิตย์เป็นเด็กพาร์ทไทม์ แม็กก็ขอแบบขอมาแบบว่ามาช่วยช่วงแบบฝึกงานเต็มๆเลยได้ไหมช่วง4
ค่ะ นำชม เวิร์กช็อป
เดือนเต็มเพราะเราต้องฝึกตามโปรแกรมของหลักสูตรนะครับอาจารย์เขาก็โอเคยินดีรับมาได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอฝึกงานเสร็จปุ๊บก็ เขาก็ทาบทามแบบว่าให้มาช่วยงานเป็นพนักงานประจำต่อ อาจารย์